นี่ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ เฮ้ย
เฮ้ย มีคนมาว่ะ
เฮ้ย ปาหุ่น โบกมือทักทายหน่อยครับ สวัสดีครับ โนมาร์ค MC ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ นี่รอก่อน รู้ไหมว่าวันนี้ไลฟ์ทำไม รู้เปล่ารู้เปล่า พี่มาร์คมา เขียนใบลางานมาดูไลฟ์ <laughs> จะบอกว่าไลฟ์นี้เดี๋ยวเรา save ไลฟ์ไปด้วยนะครับ รู้ไหมว่าวันนี้เราไลฟ์เราทำอะไร นะลองทายกันก่อนลองทายกันก่อน ไม่มีใครทายเลย <laughs> สวัสดีครับ ไม่รู้ค่ะ นี่ถูกต้องครับ ไม่รู้บอกมา นี่ แจกอั่งเปาแฟนคลับ นี่ ถือว่าเป็นของขวัญดีกว่า อ่ะ มาเลยแล้วกัน คือด้วยว่าวันที่ 12 ใช่ไหม วันที่ 12 อ่ะ เป็นวันรับปริญญาของเปอร์ แล้ว อ่ะ น้องมาร์ครู้นะครับ น้องมาร์คจะรู้ดีครับ ก็คือวันที่ 12 เป็นวันรับปริญญาใช่ไหมครับ แต่เนื่องด้วยช่วงเนี้ยเราติดถ่ายละคร เพราะว่าด้วยการที่เราหยุดกันไปเนอะเราก็เลยต้องกลับมาเร่งถ่าย พอเร่งถ่ายทีเนี้ยเราเลย ไม่ได้เข้ารับปริญญานะครับ เนื่องจากติดงาน เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ที่ไม่ได้เข้ารับ แล้วก็ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดด้วยแหละ หลาย ๆ อย่าง เราก็เลยแบบงดเว้นการรวมตัวดีกว่า เพราะฉะนั้นก็เลย วันนี้นะครับ ก็เลยมาไลฟ์ ใส่ชุดคุยให้ทุกคนดู นี่ ไอ้ยะนี่ให้ดูก่อนเป็นออเดิร์ฟ เราให้ดูกันเป็นออเดิร์ฟนะครับ ซึ่งเป็นการใส่ครั้งแรกถูกผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นการใส่ครั้งแรก นะครับ ไม่อีกใช่ไหมครับ นี่ แล้วเดี๋ยว ข่าวดีเลยหลังจากนี้นะครับ เนื่องด้วยว่าเราไม่สามารถให้ทุกคนมาถ่ายรูปกับเราได้ เพราะฉะนั้น เราจะมีกิจกรรม มีเกม มาให้ทุกคนเล่นนะครับ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ หลังจากนี้เดี๋ยวเราขอไปถ่ายรูปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีคูเปอร์ตัวน้อยๆนะครับ มาให้ร่วมสนุกกัน อ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ปอยมา
น้องปอยมา น้องปอยมาสวัสดีครับ ตอนนี้เราเลยมีการถ่ายรูปแหละจริงๆอ่ะเดี๋ยวมีการถ่ายรูปกับที่บ้าน แล้วก็มีการถ่ายรูปกับแบบเพื่อนสนิทเนาะใกล้ๆ เพื่อแบบแบ่งเวลากันไม่ให้มีการรวมตัวกันเยอะ เพราะว่าเราไม่ได้มาตามวันและเวลาของมหาลัย เพราะฉะนั้นเราก็กลัวว่าจะไปรบกวนสถานที่เขาด้วยอะไรด้วยหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบแยกวันแยกเวลาไว้นะครับ ไม่น้อยใจกันนะ คูเปอร์ตัวน้อยๆ รอร่วมกิจกรรมกันดีกว่าว่าคูเปอร์ตัวน้อยๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ Congrats คนเก่งขอบคุณครับจริงๆจะบอกว่าพี่เปอร์เพิ่งจบเหรอคะไม่ใช่ครับจบ พี่เปอร์จบมาสักพักแล้วแต่ว่าพี่เปอร์ไม่ได้เข้ารับนะครับ ยังไม่ได้เข้ารับเพิ่งมาได้รับปีนี้ Congratulations ยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับ
น้องปอยบอกว่าเตรียมตัวรอแล้วนะ
เตรียมตัวรอนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา เจอกันนะจ๊ะ เอาจริงถ้ามีโอกาสอะแอบอยากย้อนหลังด้วยนะถ้าสมมุติสถานการณ์แบบหายคลี่คลายโดยเร็วอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยใส่ชุดคุยย้อนหลังมาให้แบบมาถ่ายรูปกับรวมกับแฟนๆอย่างเงี้ยอยากแต่ว่า สถานการณ์นี้เราก็เป็นห่วงทุกคนด้วยเป็นห่วงแบบหลายๆอย่างด้วยแล้ว อีกอย่างหนึ่งอะที่วันซ้อมวันอะไรจริงๆอะถามว่าขอลาได้ไหมอะมันก็พอได้แต่ว่า งานด้วยงานเร่งด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงทุกคนด้วยถ้าเกิดสมมุติว่าเราหยุดไป อ่ะเนื่องด้วยแบบอ่ะมีคนแบบ มาแล้วเราต้องกักตัวหรืออะไรเงี้ยมันก็จะกระทบกับหลายๆอย่างทีนี้เราก็เลยแบบเป็นห่วงทุกคนด้วยแล้วก็เป็นห่วงงานด้วยก็เลยอ่ะงั้นเรา ปรึกษากับทางบริษัทว่าเป็นงี้ดีกว่า นะครับ พี่เปอร์นอนวันละกี่แก้วคะ อะไรคือนอนวันละกี่แก้ว
เธอไม่เคยดูหรอที่เขาชอบถามแบบ ถามโพไลท์กันอะ
อ๋อคือถามให้มันแบบ
ถามแบบว่ากวนๆอะเออ
ป่วง เหรออ๋อ นอนวันละกี่แก้ว นอนวันละกี่แก้ว นอนอ่ะถ้านอนอ่ะไม่มีแก้วครับแต่ถ้าไม่ได้นอนอ่ะมีหลายแก้วเลย <laughs> จริง ถ้าไม่ได้นอนเราจะมีหลายแก้วเลยทุกคนเราลืมไปอย่างหนึ่งแป๊บนึงนะ ไม่มีอะไรหรอกเห็นปากมันซีดทาลิปมาหน่อย ขอพักแป๊บนึงพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ อ้าวไปกินน้ำมาเห็นไหมสดชื่นเลยสุขภาพดี ไหนมีใครอยากถามอะไรไหมครับ นี่วันนี้เรามาหอมปากหอมคอเดี๋ยวเรามามีกิจกรรมให้เล่นกันอีกทีแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงวันนี้แค่มาทักทายแล้วมาบอกด้วยตัวเองนะครับ
พี่ปอยกินแก้ววันละกี่มื้อคะ
กินแก้วละกี่มื้อนะครับพี่ไม่กินแก้ว <laughs> กินแก้วไม่ได้จะไปกินแก้วยังไงแล้ว
มีคนบอกให้ชวนพี่ปอยขึ้นมาไลฟ์หน่อย
เฮ้ชวนพี่ปอยขึ้นมาไลฟ์ชวนพี่ปอยขึ้นมาไลฟ์ ไม่ได้หรอครับ
พี่ปอยบอกว่าอยากใส่ชุดครุยมั่งละครับ
เฮ้ยปอยจะจบตอนไหนครับเนี่ย
ปอยจะจบไหม
จบน้องต้องจบตอนแรกยังคิดอยู่เลยว่า <laughs> ดีไม่ดีจะได้รับปริญญาพร้อมน้องไหม
อืม
<laughs> ดียังได้รับก่อนปะโถเอ้ย ปะโถเอ้ย ยากไหมกว่าจะเรียนจบ ส่วนตัวเราอ่ะด้วยความที่เราอ่ะเลือกเรียนในสายที่เราถนัดที่เราชอบมันก็เลยไม่ยาก พอมันไปในเชิงที่เราถนัดที่เราชอบเราก็จะเรียนด้วยความสนุกยากบ้างเหนื่อยบ้างอะไรบ้างมันก็ผ่านไปได้ครับแต่ถ้าเกิดสมมติเราไปเลือกเรียนอะไรที่แบบบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่ตัวเราของเรามันก็อาจจะเหนื่อยหน่อย ปอยต้องจบสิใช่ปอยต้องจบพี่เปอร์เรียนมไหนครับ พี่เปอร์เรียนมาทุกมเลยครับ1 2 3 4 5 6พี่เปอร์เรียนมาครบแล้วครับ
ฟอยบอกว่าน่าจะจบปีหน้า
น่าจะจบปีหน้า จบอันนี้คืออะไรจบชีวิตการเป็นนักศึกษาเรียนจบหรือจบอะไรเอ่ย
คอเบี้ยว
คอเบี้ยว มีคนบอกว่าคอเบี้ยว
มีคนบอกว่าอยากเห็นเต็มตัว
เฮ้ยจริงๆเขาต้องมีเข็มกลัดกัดตรงนี้ด้วยใช่ไหมปกติอะ
ไม่มี
ต้องผูกข้างใน เอามาดึง
ไม่มีเชือกคือเชือกกันนั้นนะมันจะเกี่ยวกับกระดุมเสื้อเราไง
เชือกข้างในกับเชือกข้างใน
แต่วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อมีกระดุมมาเพราะว่าใส่ไม่เป็น อย่าลืมห่มข้าวด้วยนะ อย่าลืมห่มข้าวด้วยนะจ๊ะได้จ้ะ หนองคายแล้วใครกลืนคะ ไว้อะไรก่อน โอเคมาแล้ว พี่เรียนสายไหนคะพี่เรียนสายตลอดครับเราหยอกหยอกหยอกเฮ้ยเราไม่มาสายเราเป็นเด็กเรียนเด็กตั้งใจเรียน
มีคนบอกกล้องสั่น
อะไรนะ
กล้องสั่น
กล้องสั่นใช่ครับเพราะพี่ใหม่เมื่อย เราหาขาตั้งไม่เจอพี่ใหม่ถือ พี่ใหม่มือสั่นใช่
ขอโทษได้ไหม
เห็นไหม พี่ใหม่ตื่นเต้น
ตื่นเต้น แป๊บนึงนะ
เห็นไหมมันต้องหัวยุ่งๆเว้ยคูเปอร์คือต้องหัวยุ่ง รู้สึกเป็นคนที่แบบไม่ชินหน้าตัวเองเวลาที่แบบ หน้าตัวเองเวลาที่หัวเรียบๆอ่ะต้องแบบต้องขยี้ให้มันยุ่งๆแล้วเราจะรู้สึก happy รู้สึกพอใจ เนี่ย ปะโถเอ้ยแค่หัวยุ่ง เฮ้ยมุกนี้เราจะไม่เล่นนะ ไม่บอกหรอกมุกไหน พี่แนนน่ารักพี่แนนเข้ามาหรอ พี่แนน พี่แนนไม่เห็นพี่แนนเลย พี่ใหม่มือสั่น ไม่เห็นคอมเมนต์พี่แนนเลย เราปวดหลังแล้วใครปวดก่อนคะไม่ใครเราปวดหลังแล้วใครปวดหน้าคะเอ๊ะ ใครยังปวดก่อนอะไรเราปวดก่อนปวดหลัง หรือว่าใส่คอนแทคที่ไหนได้ฟิลเตอร์ ใช่ฟิลเตอร์ ไอ้หนุ่มตาสี พอคอนแทคลอยขึ้นมาอยู่บนผมไงเขาเลยรู้เลย
โปะเลย
หน้าเหมือนพี่คูเปอร์มากเลยใช่พี่ติดตามเขามากเลยพี่คูเปอร์พี่รู้สึกตื่นเต้นนะแล้วก็ดีใจที่แบบทุกคนบอกว่าพี่หน้าเหมือนพี่คูเปอร์เขาเป็นไอดอลพี่เลยเขาคือที่สุดสุดยอดคน number one ที่หนึ่งที่สุดในโลก หาที่เปรียบไม่ได้ขอบคุณครับ พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ พรุ่งนี้ไปไหนก็ได้ครับโตแล้ว Hello ขอ IG พี่คูเปอร์หน่อยค่ะ อุ้ยพี่ว่าเดินไปถามใครใครเขาก็รู้ IG พี่คูเปอร์ หรือถ้าไม่รู้ก็เดินไปบอกเขาหน่อย เดินไปสะกิดถามว่ารู้ IG พี่คูเปอร์ไหมคะ ถ้าเขาไม่รู้ก็บอกเขาหน่อย ถือว่าช่วยกันทำมาหากินนะครับ ชมตัวเองเก่ง ไม่ได้ชมตัวเอง ชมพี่คูเปอร์ เขาเป็นสุดยอดคนยอดมนุษย์ เทพบุตร วีรบุรุษ สุดยอดที่สุด เยี่ยมยอด number one ที่หนึ่ง หนึ่งเดียว พี่เปอร์หล่อมาก ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะมันปฏิเสธไม่ได้ เหนื่อยไหมคะ ที่มาวิ่งเล่นในใจเราตลอด นี่ เอาฟิลเตอร์ออกหน่อยค่ะ ไม่ได้ค่ะ อ่ะ เอาออกไงมา เอาออกไม่ได้ นี่เลย อ่ะ เปลี่ยนก็ได้ เอาออกไม่ได้หรอก แต่เปลี่ยนได้อยู่
ไอ้ปอย นี่ไอจีพี่เปอร์ครับ ปอยปี
ก่อนหาก่อน เฮ้ยแล้วอันที่มันเป็นปกติปกติอยู่ไหนอะ แล้วชอบ save filter ตลกตลกไว้ ว่าไงอะ อ้าว ทีนี้กลับไงเล่า อ่ะ เรียบร้อยทุกคนตอนเนี้ยหา อ๋อ เจอแล้ว number one นี่ อันนี้แล้วกัน คูเปอร์เปิดรับของขวัญรับปริญญานะคะ <laughs> อย่างเช่นพวกเงินสดอะไรวะ
พี่ปอพี่ปอ
ช่อเงินพวงมาลัยเงินสด ช่อเงินสด ซองเงินสด <laughs> เฮ้ยทำเป็นเล่นแค่ทุกคนแบบยินดีกับเราเราก็ดีใจแล้ว ของพวกนั้นก็ดีนะ อยากหยอก อยากหยอก งูเขียวสีอะไรครับ งูเขียวสีดำครับ Congratulations ขอบคุณครับ thank you นะ หนักไหมคะเห็นแบกความน่ารักไว้เยอะเชียว นี่ <laughs> ฟิลเตอร์แอนเดีย นี่ฟิลเตอร์แอนเดีย
อะไรอะ
แอนเดียชอบใส่ฟิลเตอร์เราดูดิ ฟิลเตอร์แอนเดีย ฟิลเตอร์แอนเดียเห็นยัง เห็นฟิลเตอร์แอนเดียยัง
เห็นไรเห็นไร
เฮ้ย ตายแล้ว โอ้ ตายแล้ว อ่ะ หนูเข้าวงการสายวายเพราะซีรีส์มีช็อปมีเกียร์มีเมียหรือยังวะเลยค่ะขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามนะแล้วก็ฝากติดตามด้วยผลงานชิ้นต่อๆไปของพวกเราทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายซีรีส์เพื่อนพ่อ The Series นะครับแล้วต่อมาจะมี Bitter Sweet ต่อเลยนะครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย <laughs> พูดขนมจีนให้ฟังหน่อย เข้าใจปะไม่เข้าใจเหรอ เขาบอกว่าให้พูดคำว่าขนมจีน
แล้ว
ก็ดูไงว่าใครเป็นผู้ชาย มันเป็นการเล่นกันเฉยๆ
เข้าใจ
ก็จะมีขนมจีนกับขนมจีน
อ๋อ
ขนมจีน มันเล่นกับไอเชนอยู่วันนั้นอะ
ของจริง
อะไรนะขนมจีน ขนมจีน ขนมจีน ไหนหมวกอะมีชุดแล้วมีหมวกมีสิครับ อันนี้รับยังคะรับวันไหนคูเปอร์ไม่ได้เข้ารับนะครับเนื่องด้วยติดงานเนาะเราก็เลยวันนี้มาไลฟ์บอกกล่าวกันนะครับแล้วก็ฝากบอกแล้วไลฟ์วันเนี้ยเราจะ save ไว้ให้ด้วยสำหรับบางคนเข้ามาไม่ทันถือว่ามาเป็นการแบบจะบอกว่ายังไงดีอะ ขอโทษเหรอ ขออภัยเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นการบอกแหละ นะ
แจ้งข่าวสาร
แจ้งข่าวสารมันเป็นการแจ้งข่าวสารนะครับ ทุกคนจะได้ไม่น้อยใจนะว่าแบบเอยอะไรยังไงเราอยากถ่ายรูปกับทุกคนเหมือนกันแต่ว่า เสียใจอยากเจอทุกคนเลยแหละไม่ใช่แค่อยากถ่ายรูปอยากเจอในตามงานตามอะไรก็แล้วแต่อยากเจอมากๆเลย แล้วก็สำหรับเรื่องแบบช่องทางการแบบติดต่อแบบบางคนแบบอยากร่วมแสดงความยินดีหรืออะไรก็แล้วแต่จริงๆอ่ะซึ่งจริงๆเนี่ยก็ ไม่ต้องก็ได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบแค่ทุกคนแบบร่วมแสดงความยินดีลงรูปอะไรเราเข้าไปดูก็แบบอวยพรเราก็ดีใจแล้วแต่ถ้าแบบบางคนก็ถามมาว่าแบบถ้าอยากส่งเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อทาง Tri Creation ได้เลยนะครับทุกๆอย่างเลยเนาะบางคนอยากส่งไม่ว่าจะ food support จะส่งอะไรก็แล้วแต่ก็ติดต่อทาง Tri Creation ได้เลยนะครับขอบคุณนะครับ อยากเจอมากมายอยากเจอเหมือนกันอยากเจอจริงๆเลยคิดถึง มาแล้วลูกจ๋าชุด โกโกวาที่หนูอยากได้เพิ่งดูข่าวเมื่อเช้าแล้วเพิ่งได้ยินเมื่อเช้าที่พี่หนุ่มออกข่าว ก่อนหน้านี้ก็คือไม่เคยฟังไม่รู้เรื่องตกข่าวไปแล้วตอนเนี้ย
ไหนลองไหนลองลองสิ
อันนี้จำไม่ได้เพิ่งฟังอยู่ครั้งเดียวเอง ขอบคุณทุกคนนะครับ
กินอะไรไปคะถึงน่ารักขนาดนี้
กินนี่กินนี่นู่นเลยดีนี่กินหูหมาหมากินหูกันเอง โหละ เออเอาใหญ่เอาใหญ่เอาใหญ่ยิ่งพูดมันยิ่งเยอะ ทุกคนจะบอกว่า เนื่องด้วยเมื่อวานใช่ปะเราได้มีโอกาสถ่ายมี location หนึ่งอะต้องถ่ายแถวแถวแถวออฟฟิศนี่แหละซึ่งเราอยู่ออฟฟิศเนี่ยมาสักพักแหละแล้วเราก็รู้ว่ามีร้านร้านหนึ่งอะเขาย้ายมาเปิดตรงนี้เราก็ไม่เคยกินจนเมื่อวานเราแบบอยากกินว่ะ ก็เลยบอกพี่ใหม่ว่าพี่ใหม่เนี่ยเราฝากซื้อหน่อยอะไรเงี้ยพี่ใหม่ก็ออกไปซื้อให้พอมากินแล้วแบบอร่อยมากคือเครปป้าเฉอย อร่อยจริงๆจนวันเนี้ย มาออฟฟิศอีกก็ต้องไปซื้อกินอีก มันอร่อยจริงๆนะ อร่อยมากแต่เราชอบกินไส้คาวอะ ไหนดูซิว่ามีใครชอบ ทีมไส้คาวกับทีมไส้หวาน ไหนใครชอบบ้าง เคฟไส้คาวหรือไส้หวานอยากรู้ แต่รู้สึกแค่ไส้คาวอร่อยกว่าวันนี้กินไส้หวานก็คืออร่อยแหละแต่เราแบบเราไม่อินอะเราว่ามันเลี่ยนๆ เพราะชอบกินของคาวกว่าไม่ค่อยชอบกินของหวานอะ
มีคนบอกว่าพี่เอาหมาเข้ากล้องด้วยนะคะ
มาเขาก็ ไม่ได้เดี๋ยวชุดคุยเลอะโอ้โอ้ตาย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 เล่นซูโม่กันแล้วหมา แล้วเดี๋ยวรอดูดีกว่า รอดูรูปเราใส่ชุดคุยเนอะเป็นแบบถ่ายรูปมานะครับ ก็ได้ตากล้องสุดหล่อมาด้วยเดี๋ยวจะเป็นใครยังไงรอติดตามรอดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมสุดท้ายนี้ก่อนไปนะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเล่นเกม เอา
เขาไม่ได้
มาออกมาได้ไงวะ ฮะคุโรบุตะ นี่ คุโรบุตะหมาดำ นั่นแหละ เราจะมีกิจกรรมนะครับให้ทุกคนร่วมสนุกกัน เพื่อบางคนมาอยากถ่ายรูปกับคูเปอร์ แต่ว่า ตอนนี้ไม่สามารถครับ ก็เราจะมีคูเปอร์ตัวน้อยๆนะครับ แต่เดี๋ยวรอร่วมกิจกรรมกันดีกว่าว่า กิจกรรมจะเป็นอะไรยังไง เพราะตอนนี้ยังไม่ได้คิดนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวถ่ายรูปได้รูปแล้วอะไรแล้วยังไง เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปหาเด้อคุณพี่ได้เลยครับ เจอกันนะน้องปอย นี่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 มี คุณนี่นะครับคูเปอร์บับเบิลนะครับ มา บอกแล้วว่าอะไร For Interfan Cooper is
แปลแปล
Translate ให้หน่อย
wearing his
Graduation gown
graduation gown
เก้า
for the fan to see. He will not be อะไรอะ attending
หายไปอะ
the graduation
Ceremony
ceremony. We can wait อะไรเนี่ย for picture ไม่ใช่เมนมันดีด <laughs> เมนมันดีด โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เรามาบอกข่าวสารนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกทีตอนที่กิจกรรมอะไรเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันใหม่ เดี๋ยวมาโชว์แบบเต็มๆเลย อันนี้เรามาแค่แบบย่อมๆเซิร์ฟๆอยู่
ดูยาก
มาแจ้งข่าวสารทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ฉันอยากกินไก่
ฉันอยากกินเคฟ ต้องไปกินนะ ลองไปกินดู โอเคนะครับขอบคุณนะขอบคุณนะ
มีคนขอให้ทำหัวใจ
มาแคปก่อน
แคป
เดี๋ยวก่อนขยี้ผมก่อนปวดยุ่งๆก่อนเดี๋ยวไม่ใช่คูเปอร์ แน่โอเคไปแล้ว bye bye ทุกคนจุ๊บจุ๊บ ช่วงนี้พี่เปอร์เบอร์ก็ไม่ต้องทักไม่ต้องตกใจนะถ้าพี่เปอร์เบอร์อะไรเงี้ยอย่าทักนะว่าพี่เปอร์ทำไมพี่เปอร์ดูงงๆเบอร์คะใช่พี่เปอร์ครับช่วงนี้พี่เปอร์ไม่ค่อยไหวแล้วครับ <laughs> โอเค bye bye ทุกคนสวัสดีนะครับทุกคนอีกทีหนึ่ง bye bye ไปแล้ว จุ๊บจุ๊บ